ก็ปัจจุบันนี้ก็จริงๆก็เป็นข้าราชการทหารใช่ไหมคะแต่ขอตัวมาช่วยงานสมาคมปัจจุบันงานหลักของตัวเองก็จะต้องเข้าสมาคมยกน้ำหนักแล้วก็ทำหน้าที่ก็คือจัดการแข่งขันด้วยแล้วก็ลงเป็นผู้ตัดสินด้วยแล้วก็อีกหน้าที่หนึ่งก็แมวมองด้วย <laughs> เพราะก็ต้องดูว่าเอ๊ะนักกีฬาคนนี้เขาอายุเท่านี้ด้วยอย่างนี้เราเอาเขามาเก็บตัวลองทดสอบดีไหมว่าเขาจะไปต่อกับกีฬายกน้ำหนักได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนั้น หลังจากนี้เหรอ เพราะว่าตอนนี้ก็เหมือนทำงานแล้วนะ ทำงานแบบเต็มตัวแล้วล่ะว่า เพราะว่าชีวิตก็เหมือนทำงานออฟฟิศเลยล่ะ แต่ก็จะมีบ้างบางครั้งที่จะต้องไป ต่างจังหวัดไปจัดการแข่งขันอะไรเงี้ย เราก็รู้สึกว่าสนุกกับการทำงานปัจจุบันนี้แล้ว แต่ว่าก็ยังไม่พอใจว่า เราอาจจะต้องเรียนรู้อะไรให้มากกว่านี้เพิ่มขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกระบวนการจัดการแข่งขันเอง หรือว่าการคัดเลือกตัวนักกีฬาเอง ตอนสมัยเราเด็กๆเนี่ยอาชีพของคุณแม่เวลาว่างอย่างหนึ่งก็จะถักแบบว่าโครเชต์อะไรเงี้ยเรื่องถักโครเชต์ knitting มันก็อยู่ๆมันก็ทำเป็นอะไรเงี้ยค่ะแม่ก็สอนนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยแต่ ถามว่ามันดูขัดกับเราไหมมันก็มีบ้างนะแต่ปัจจุบันนี้ไก่ก็เห็นบางคนก็ถัก knitting แบบเป็นผ้าพันคอเองอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าเอ้ยอันนี้มันก็นักกีฬายกน้ำหนักก็มี feel นี้ได้หลายคนอยู่เหมือนกันนะไม่ใช่แค่เราคนเดียวค่ะ เคยถักให้พี่ท็อปด้วยนะถักให้เสร็จแล้วก็ไม่ได้ใช้ไงอยู่กรุงเทพร้อนจะตายใครจะใช้ เราก็เอ้ยเราเก่งแล้วล่ะเราทำได้แต่ขั้นกว่ามากกว่านั้นพี่ท็อป เขาก็สามารถ <laughs> ปักไอ้นี่ได้เหมือนแบบเฮ้ยพี่สามารถปัก cross stitch ได้เหมือนกันเหรอเนี่ยแบบว่าคือพี่ท็อปเขาก็เหมือนมีเวลาว่างที่ผู้ชายพี่สรุปแล้วที่พี่แต่งงานด้วยกันเนี่ย เป็นผู้ชายใช่ไหมไม่ใช่บอกว่าแต่งงานบังหน้าใช่ป่ะอะไรเงี้ยก็จะแบบว่ามีแซวๆกันอยู่เหมือนกันเพราะว่าพี่ทำได้เหมือนผู้หญิงเลยอะไรเงี้ยเราก็งงว่าแต่งงานบังหน้าหรือเปล่าอะไรเงี้ย ทุกวันนี้ไม่ได้ออกกำลังกายเลยค่ะเพราะว่า คือก็จะพยายามหาเวลาออกกำลังกายนะออกกำลังกายคือตอนเริ่มเล่นแรกๆก็จะออกกำลังกายบ้างเพื่อรักษาตัวเองอยู่ตลอดมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ หลังจากเลิกเล่นได้กี่ปีไม่แน่ใจ คือสองปีที่ผ่านมาเนี่ยไก่เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท คือตอนนั้นแบบเจ็บมากแล้วแบบไม่ไหวจนต้องไปผ่าตัดอะไรเงี้ยค่ะพอหลังจากผ่าตัดแล้วเนี่ย ก็ทำให้แบบคือจะออกกำลังกายอะไรหนักๆเนี่ยก็จะต้องแบบดูแลตัวเองนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ ไก่ค่อนข้างขอบคุณกีฬายกน้ำหนักนะเพราะว่าคนก็จะติดภาพว่าเราแบบตัวใหญ่มากอะไรเงี้ยค่ะพอเวลาเราเลิกเล่นต่อให้เราอ้วนแค่ไหนมันก็ยังตัวเล็กกว่าตอนที่เราเล่นกีฬายกน้ำหนักแน่นอนอะไรเงี้ยคนก็แบบอุ้ยตัวเล็กตัวเล็กแต่จริงๆไม่ใช่หรอกค่ะคือเหมือนแบบพอเราเลิกเล่นเนี่ยไซส์ขนาดของกล้ามเนื้อมันเล็กลง แต่ว่าไอตัวไขมันหรือความ firm อะไรเงี้ยมันก็มีบ้างต้องออกกำลังกายเพื่อที่จะ burn ไขมันนั่นแหละ สำหรับคนทั่วๆไปแกว่ามันก็คือเวลาเราไปออกกำลังกายไม่จำเป็นว่า จะต้องเข้ายิมอย่างเดียวถึงจะออกกำลังกายได้เพราะอย่างของไก่เองก็ เดินรอบหมู่บ้านอะไรเงี้ยค่ะเดินออกกำลังกายก็ได้เหมือนกันขอแค่ให้อัตราการเต้นของหัวใจเราได้ มันก็ต้องมีในเรื่องของระเบียบวินัยให้มากเพราะว่าคือถ้าเราจะประสบความสำเร็จในกีฬานี้มันค่อนข้างที่จะต้องทุ่มเทให้กับกีฬาค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จคุณก็ต้องมีระเบียบมีวินัยแล้วก็ตั้งใจฝึกซ้อมแล้วก็เก็บเกี่ยวในแต่ละวันที่โค้ชสอนให้ได้มากที่สุดเพื่อที่ จะไปปรับใช้กับตัวเองแล้วก็ประสบความสำเร็จในสักวันบางคนอาจจะไม่ต้องถึงขั้นว่าเล่นแล้วต้องเป็นแชมป์โลกเล่นแล้วต้องได้เหรียญโอลิมปิกแต่ว่าขอให้ผู้คนมีเป้าหมายให้กับตัวเองค่อยๆไปตามเป้า ให้ประสบความสำเร็จในแต่ละเป้าที่ตัวเองตั้งไว้อาจจะเริ่มจากเป้าเล็กๆเพื่อที่จะทำให้มันประสบความสำเร็จเป็นทีละอันเราอาจจะมีเป้าใหญ่อาจจะไปถึงโอลิมปิกก็ได้แต่ว่าเป้าเล็กๆเรียกลายทางที่เราจะต้องเก็บให้ประสบความสำเร็จก็มีความสำคัญค่ะ กับนักกีฬาบางแกว่าอย่างถ้าเป็นกีฬายกน้ำหนักเองเนี่ยถามว่าเป็นอาชีพไหมมันไม่ใช่อาชีพเพราะว่าเรายังเป็นกีฬาที่เป็นสมัครเล่น อยู่เพราะฉะนั้นในการที่จะ ประสบความสำเร็จมันก็ค่อนข้างที่จะต้องใช้ระยะเวลา หรือว่าเวลาไปแข่งที่จะประสบความสำเร็จทีมันค่อนข้างยากอยู่เหมือนกันหรือว่าได้มาก็ไม่เหมือนกีฬาอาชีพที่อย่างฟุตบอลหรือว่าเทนนิสหรือว่ากอล์ฟที่มันจะมีเงินตัวเงินรางวัลค่อนข้างสูงแล้วเราก็แบบว่าเล่นได้เรื่อยๆแตกต่างกันยกน้ำหนักมันค่อนข้างที่จะ คือ อายุเยอะเราก็อาจจะต้องผันตัวเองไปทำอย่างอื่นเพราะฉะนั้นไก่มองว่ายกคือกีฬายกน้ำหนักเนี่ยมันแค่ช่วงหนึ่งที่เราสามารถที่จะทำได้ก็จงทำช่วงนั้นให้มันเต็มที่และทำให้มันดีที่สุดแต่ก็อย่าทิ้งในเรื่องของไม่ว่าจะการเรื่องของเรียนเรื่องของงานเพราะว่าชีวิตหลังจากคุณเป็นนักกีฬาแล้วเนี่ย ชีวิตคุณก็คือการทำงาน เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณเรียนนั่นแหละมันต้องเอาไปใช้ในการทำงานเพราะฉะนั้นก็ต้องรู้จักที่จะทำทั้งสองอย่างให้มันควบคู่กันไปให้ได้เพราะเมื่อถึงจุดจุดหนึ่งที่คุณไม่ได้ เล่นกีฬาแล้วเนี่ย คุณก็ยังสามารถที่จะทำอย่างอื่นได้อยู่ หลายคนก็มองว่าเฮ้ยอยากประสบความสำเร็จอย่างน้องๆเนี่ยมองว่าเฮ้ยอยากประสบความสำเร็จแบบพี่ไก่จังเลยแต่ว่าเส้นทางการที่ประสบความสำเร็จมันไม่ใช่ง่ายๆไม่ใช่ว่า2 ปี 3 ปีแล้วคุณจะประสบความสำเร็จเลยแต่ว่า เส้นทางของไก่มันค่อนข้างยาวกว่าจะได้เหรียญโอลิมปิก11 ปี คุณจะต้องทนอยู่กับการฝึกซ้อมใน6 วันใน1 สัปดาห์ คือมันค่อนข้างหนักแต่ว่าจะประสบความสำเร็จได้อย่างนี้มันต้องอย่างที่ไก่บอกตั้งแต่ต้นว่าคุณต้องมีใจรักกับสิ่งที่คุณทำ แล้วก็พยายามทำมันให้เต็มที่มีระเบียบวินัยไก่เชื่อว่าทุกคนจะประสบความสำเร็จไม่ใช่ว่าเฉพาะเรื่องของกีฬาเท่านั้นถ้าคุณอย่างการทำงานเหมือนกันทุกวันนี้ไก่ก็รักกับการทำงานของไก่และไก่ก็อยากจะเห็นองค์กรมันดีขึ้นอยากจะพัฒนาในส่วนที่เราทำได้ งานอื่นๆก็เช่นเดียวกันไก่เชื่อว่าถ้าเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็ใจรักในการที่จะทำงานก็จะประสบความสำเร็จค่ะ
ครับนั่นคือเรื่องราวของน้องไก่ปวีณาทองสุขหลายๆคนอาจจะต้องเรียกพี่ไก่นะครับแต่ด้วยอายุของผมเนี่ยผมเรียกน้องไก่มาตลอดนะครับเราได้เห็นไปแล้วนะครับว่านี่คืออีกหนึ่งตัวอย่างสำหรับคนที่มุ่งมั่นตั้งใจจริงประสบความสำเร็จแล้วก็ทำให้ชีวิตณปัจจุบันนี้มีความสุขได้นะครับน้องๆหลายๆคนที่อยากจะสานฝันให้กับตนเองนะครับดูแบบอย่างของพี่ไก่เป็นตัวอย่างก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีทีเดียวนะครับสำหรับฮีโร่คนต่อไปจะเป็นใครนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยครับช่วงนี้วันนี้ผมบิ๊กจ๊ะสาธิตกฤกุลลาไปก่อนสวัสดีครับ
ความรู้สึกตอนที่ฟื้นขึ้นมาแล้ว รู้ความจริงว่าตัวเองไม่สามารถเดินได้ตลอดชีวิต ถ้ามีโอกาสฆ่าตัวตายก็จะตาย แค่ปีนหน้าต่างเพื่อจะเกาะเกาะเกาะเพื่อจะกระโดดลงไปยังทำไม่ได้เลย พยายามแล้วคิดแล้วอย่างเงี้ย ปัญญาที่จะฆ่าตัวตายยังไม่ได้เลย ยอมรับเลยว่าตอนนั้นลำบากมาก